สวัสดียามเช้าครับวันนี้แม่ของออนทัวร์แล้วก็ไกด์นำเที่ยวครับลาววินโดว์ครับพามาเที่ยวตลาดนัด
บ้านหนองเขียว
บ้านหนองเขียวมีทุกเสาร์วันเสาร์ครับหลวงพระบางครับเมืองงอยครับเมืองงอยอาหารการกินอาหารป่าธรรมชาติเมนูปลาจากน้ำอูเยอะมากเลยครับครับแม่เลยครับเดี๋ยวพาย่างชมบรรยากาศพี่น้องเพราะว่าวิวตัวนี้ครับที่ตลาดเช้าบ้านหนองเขียวในวิวสวยงามไหมครับพี่น้องโอ้โหบรรยากาศดีอลังการเลยครับผมนะครับเมฆหมอกลงต่ำแล้วก็อาหารการกินที่แนวแซ่บๆครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งวิถีชาว เมืองงอยครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ
เอาทุ่งนึงแล้ว
สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับตลาดครับของขายแบบ ยังเป็นวิถีบ้านๆอยู่ครับเป็นการขายยาเส้นครับยาเส้นยาเส้น ยาเส้นยาโซดครับ
พอกันหมดเนาะ
ปลาครับปลา
โล70
บรรยากาศที่สุดยอดมากเลยครับทะเลหมอกแม่แล้วครับ นี่คือสวนเมืองลาวที่หนองเขียวครับตลาดเช้าครับตลาดเช้า อาหารปลาธรรมชาติหลายแห่งครับโดยเฉพาะเมนูปลาจากน้ำอูครับ
อันนี้คุยเอาซีนเลย
อาหารปลาครับ อันนี้เป็นร้านขายขนมครับขนม บรรยากาศในวิวโคตรงามเลยครับพี่น้องครับ ร้านขายหมี่แล้วก็ข้าวปุ้นน้ำปลาปุ้นครับที่ตลาดเช้าบ้านหนองเขียวครับ สาวขายอาหารเช้าครับพี่น้องอันนี้เป็นคั่วหมี่เนาะคั่วหมี่
อันนี้คั่วข้าวปุ้น
คั่วข้าวปุ้นไว้เนาะไอ้เนาะ
อันนี้คั่วหมี่
นี่ร้านขายแมงกอกครับแมงกอก
แพงปี
ก็จะมีร้านขายข้าวปุ้นครับอาหารเช้าแล้วก็เป็นอาหารเมนูแซ่บในตลาดครับ มาเมืองงอยนี่เมนูข้าวปุ้นนี่พลาดบ่ได้เลยครับเพราะว่า มันแซ่บแล้วก็มันเป็นอาหารประจำถิ่นแล้วก็ที่ มีขายอยู่ในตลาดเช้าครับแล้วก็มีข้าวจี่ครับข้าวจี่ ข้าวจี่ปาเต้ครับใส่ปลาแดกใส่เจียวปลาแดก หมักนัดแล้วก็ไส้อั่วครับไส้อั่ว ไส้อั่วเครื่องไส้อั่วเครื่องพี่น้อง ปลาครับปลา